สบายดีเด้อพี่น้องฝนก็ยิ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 อยู่ มัดคืนเลยเมื่อคืนนี่ก็ได้ ซอดแจ้งบ้านไว้โมน โอ้บางคนขยันข่อยพี่น้องอยู่แต่ผู้ อยู่หลังบ้านไม่ได้อยู่ซื่อๆดอก อืม <laughs> เฮ็ดหยังหาเบิ่นทางป่า
เออเอากล้วยไปผี
ตัดกล้วยเอากล้วยปลูกปลูกกล้วย ปลูกตามแคมนี่บ่
เด้อแค่หมดแล้วยายไปเลย
เออสิปลูกทั้งผลบ่
เด้อปู่ แล้วนี่ก็ไปขุดมองไงอีก ฮะสบายดีหรือยัง
<laughs>
แข่งพ้นมันนี่
เออพ้นอย่างงี้อยู่
ปลูกกล้วยก่อน
แข่งผล
ขุดเลยเนาะ มีสองต้น
เออบางลูกมันก็หลายๆนี่ ปลูกทั้งผลบ่ทั้งแคมผลบ่
หลาย
เออผลเอากล้วย
เด้เด็กก็ยายไปดิ
ฮะตอนนี้สิใช้ทางไหนเลยนี่
เอ๊ะยายดิจากแล้วยังขึ้นขามันอยู่
มึงก็เออยายฉันได้หนีแล้วหนึ่งสองสาม สามเงา ในแคมนี่
สอง
ปลูกกล้วยก็เป็นหมากก็ได้ขาย อืมกล้วยเขาเมื่อนะกล้วยเป็นราคา ไม่ค่าเขามาซื้อเอาเลยได้ในเฮือนบริยากว่าแต่กล้วยแต่ได้นี่เขาก็ จองเลยได้นี่ มีแม่ค้าจองเลยได้กล้วยเครือนี่ <laughs> ถ้าแต่เพิ่นตึงแล้วนี่ ก็ตัดขายเลย เออเพิ่นขยายมาทางนี้ อืม กล้วยน้ำ อันหน่อไม้เอามาแต่เฮือนนางอ้นเลยบ่เป็นมันอ่อนโพด เออหน่อไม้อ่อนมันเลยบ่เป็น ตายแล้ว เดี๋ยวสิเอามาใหม่อยู่ ใหม่กงซุนนะเด้ ตายแล้วมันอ่อนโพดนางอ้นซับให้อ่อนโพด เลยบ่เป็น บรรยากาศ เลยหอมป้อมก็แตกแล้ว แตกแล้วหอมป้อม นี่ตัวนี้ สองนาน ปลูกซับนี่แหละกล้าแบบมันสีมดก็ หวานอีกมันก็ห้ากระติดหอมเป นี่ก็หวานนะในหมากเพชร ในหมากเพชรเออมีเบี้ยหมากเล่นนำได้เดี๋ยวนี้ นี่เบี้ยหมากเล่น เบี้ยหมากเพชรอันนี้ ถ้าเบิ่นเพิ่นหวาน โอ้นี่ได้เบี้ยหมากเล่นนี่ ก้นนั่น มันมะเขือนะฮะนะออกมาปลูกนอกเลยได้อเบิ้น หันได้เบี้ยมะเขือฮะ หนึ่งสองสาม เบี้ยมะเพชรก็มีนะเอาออกมาปลูกรถนะ
เนี่ยมันเครื่องคืน
เออเครือคืนก็เอาเครือคืนให้ได้แห้งหมัก บ่แล้วตำใส่น้ำมันสมค่อยหมัก กลนออกมาปลูกทั้งแคมหัวโลด ไม่ทั้งไผ่กับแป้นแล้ว ตัดเอาลำมันเห็ดเตียง กระสางออกมันเป็นแปลนมันเป็นหน่อมันก็เอาสบายมันจังเห็น มันกระทางลกจอกเล็กแจกแถวนี้แหละ มันจะอยู่ดอก พวกพ่อค้านี่ก็ตัดมันต่ำไม่ต้องให้มันเดพุ่นดอกก็พ่อค้านะ มันเดไปสวนเขาตัดออกมันมาทางเฮาซะ พ่อค้า บรรยากาศสดใส ฝนตกลินอีกแล้วมื้อนี้ อันนี้หันเห็ดพื้นบ่
พื้นแหละ
เออ
ดังหัก
ดังคักจะได้ใหม่นี่ก็เนาะมันตาย
โอ้ดังมัน
มันตายก็ดังคักอยู่เลย
ขาดเลย
เออ เอาไว้นั่นเป็นประโยชน์ตัดเห็ดพื้นน้อยๆแน่ๆก็เป็นอันอ้อยไผ่เบิด เป็นอันประโยชน์หมดแหละ นี่นี่นะ อืม พูนป้าแต่ปลากินหญ้าก่อยพู หลุดๆหลายๆเห็นปลากินหญ้าพูพูพูปานให้คำ พู อืม หลุดๆหลายๆอยู่ยังได้ลาบอยู่เด้อ อัดตูก็ บาดบ่ได้แบะ แบะเข้า หัวหุงไม่ม้อนก็หล่นโอ้ยจักหล่นแต่มือใดหาก็เห็นนี่โอ้ยเหี่ยวหมดเลยมันเป็นกินดอกอันนี้ ฮะ มันหล่น ต้นนี่แล้วมันตายมันบวมน้ำ เดี๋ยวยังหน่วยหนึ่งนะ โอ้ยเสียดายดิ นี่ก็มาเบิ่งแม่มอนไปตลาดมา ไปส่งน้องลุงไปส่งร้านแล้วก็ ไปแวะตลาดเลยไปตลาด อันนี้ข้าวจีปาเต้ คิดอยาก ใส่เนื้อหลายๆก่อนสิบพันกีบ ถึงเราบริกินข้าวจีปาเต้ <laughs> ถึงเราบริกิน ไปซื้อมากิน แล้วก็ได้แหนม สามสิบพันกีบ เปลี่ยนอาหารให้นางลุงหาเพิ่นอยาก ร้านก็กินข้าวก็ยากได้เด้อ จักสิเฮ็ดจังไดนางลุงกินข้าวยาก สิเปลี่ยนอาหารให้เพิ่นนี่ ซื้อแหนมมาปิ้ง สามสิบพันก็หกสิบบาทเนาะพี่น้อง ก็ได้เล็กปิ้งสามพันกีบสี่สิบบาท เล็กปิ้งหักขาดหมดเลย ซื้อเล็กปิ้ง ก็ได้ปลานิ่น ปลานิ่นหนึ่งกิโลสามตัวโลหนึ่ง พอดีปิ้งปลาหนอง ปลาหนองพอดีปิ้ง โลสามสิบห้าพันกีบหกสิบห้าบาท เอาไว้ให้ลูกให้หลานกิน อันนี้ผักขี้เหล็ก ซื้อมาไว้ออม เจ็ดปั้นอันนี้สิบพันกีบเด้อ เจ็ดปั้นสิบพันกีบก็เศร้าบาท ทำที่ออมเนี่ยได้ออมมาสองเถื่อพอ ออมร้ายกินบ่เบิดดอกออมเท่าละสามปั้นพอ ใส่นั่นใส่นี่ แซ่บ นี่ก็ อย่านางสองถุงสิบบาทตามอย่านาง มาไว้ออมหลังจากมือได้ได้สิได้ออมกี่เล็กนี่ก็ได้ ก็ได้ถั่วดินแนวกินดิน เก้าบาท <laughs> ของกินลิ้นแม่มอน เก้าบาทสิบพันกีบเลยนี่แต่เก่าในสิบพันนี่โอ้ยเต็มทงหูหิวอันนี้พูดแล้ว นี่ก็ได้สลี เก้าบาทคือกันนี่ ต้มห้อนห้อน ต้มใหม่ๆห่อนๆเลย เห็นเพิ่นห่อนๆก็เลย ซื้อกินเนาะพี่น้อง รายการแม่มอนไปตลาดก็ได้ซ้ำนี่ มา มากินสลีต้มน้ำกันเด้อ สลีอัน หวาน สลีหวานเพิ่นว่าบ่แม่นสลีข้าวเหนียวเนี่ยสลีหวานสลีพันธุ์มัน แบบว่าพันธุ์น้อยบ่แม่นว่าพันธุ์ใหญ่ๆสำนี่นะแม่มอนบ่มักอันนั้นมันใหญ่โพด กินพักหนึ่งก็บ่เบิดอันนั้นนะ นี่สำนี่พอดีกินนี่ พอดีแซ่บเลย โอ้ยจะเป็นซุปเจ้ากัดกันเนาะ โพดเลย ก็เขาว่าเดี๋ยวนี้มันกัดกันเนี่ย อืมมันหวานแซ่บๆหมักสลีพันธุ์น้อยมันแซ่บ อืมคนมากเลย ไปของการนั่นเนี่ย ไปเสียภาษีที่ดิน เพิ่นประกาศมื้อเช้านี่ให้ลงไปเสียภาษีที่ดินว่าซั่น ผู้ใดมีใบที่ดินขอบทอง ผู้ใดอัน มีใบตะดินน้ำไส้มีจักใบจักใบ เอาลงไปมีดินจักตอนเอาลงไป มันประกาศเมื่อเช้านี่ แล้วแม่มอนก็ลงไปนะคนพัดตกอยู่นะ ขี่รถไกลมากกินนี่คือบ่เห็นยังบ่เห็นมีไผพอคนเลย ผู้ได้ยินผู้บ่ได้ยิน ประกาศซะนะว่าสิแล้วก็บ่ได้เป็นง่ายนะ ไปเสียที่ดินเสียภาษีนะ ลงไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนระบบใหม่แล้วว่าซั่น เพิ่นสิเฮ็ดไปได้ขึ้นราคาบ่หรือจั่งใด ขึ้นภาษีที่ดินเหรอ พอดีกินสลีสำเนี่ย แซ่บกินห่อนๆแซ่บ มาอย่างยังก็ตัดไว้นะ งามังนาวมังนั่นก็ เพิ่นก็ตัดตัดตัดสั้นๆค่ะนี่ค่ะนี่ ทำไมมันตายแล้วก็เห็ดพื้นอ้อยไผ่ เห็ดพื้นดัง ยังก็เป็นประโยชน์เบิดแต่คันทำนำใส่ดีนะเราไม่ต้องถิ่ม กินที่มันเป็นประโยชน์เอาไว้ พื้นพื้นหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำก็สุก แม่นให้สิเผาถิ่ม เมืองเวียดก็แห้งเอาเพื่องคุณว่าดัง ดังเพื่องเมืองเวียดนะ มันนอกบ้านนานะ ในเมืองผมบอกแล้วว่าเพื่องว่าคนบ้านนอก เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ดังเพื่องดังขี้เดือย ฝนตกนี่สงสัยคนบ่ลงของการแล้วหมดเนี่ย นั่งกีโซลีโด เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย <laughs>